ประเทศไทยเนี่ยนะครับ แน่นอนที่สุดเมื่อวานนี้ปรากฏการข่าว ที่ศาลรัฐธรรมนูญ นัดอ่านคำวินิจฉัย ที่ฝ่ายค้านได้ยื่นกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตผู้บัญชาการทหารบก ปัจจุบันเป็นนายกรัฐมนตรี ได้อาศัยบ้านพัก เรียกว่าบ้านหลวงนะครับซึ่ง ปกติถ้าอยู่ในวาระของการเป็นผู้บัญชาการทหารบก ก็จะไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าเมื่อพ้นวาระ เป็นหัวหน้าคสช.จนกระทั่งบัดนี้เป็นนายกรัฐมนตรี ศาลรัฐธรรมนูญได้นัดอ่านคำวินิจฉัย มีข้อกฎหมายเกี่ยวข้องมากมาย แต่สาระเทียบได้กับกรณีนายสมัครสุนทรเวช นายสมัครสุนทรเวชเนี่ยนะครับจัดรายการโทรทัศน์ชิมไปบ่นไป ก่อนมีตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะตัวเองเป็นคนชอบทำกับข้าว ซึ่งก็ชอบกันมาตั้งแต่วัยเด็กถ้าอ่านชีวประวัติของสมัครสุนทรเวช ท้ายที่สุดเมื่อเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ยังจัดรายการอยู่ ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัย นะครับที่บริษัทที่ เป็นบริษัทที่จัดรายการนี้ ให้ค่ารถกับนายสมัคร นายสมัครจึงถูกตีความสถานะว่าเป็นลูกจ้าง รับเงินเนี่ยนะครับเกิน 3,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกรณีนี้ก็เป็นกรณีเทียบเคียงได้หลากหลายประเด็นนอกจากคำว่าลูกจ้าง และก็จำนวนเงินเกินกว่า 3,000 สถานะเนี่ยนะครับของการพักบ้านหลวงถ้าถูกตีมูลค่า ก็เป็นมูลค่าที่เกินกว่า 3,000 ค่าน้ำค่าไฟ ทุกอย่างเนี่ยนะครับเกินสถานะกันทั้งสิ้น แม้ว่ากองทัพบกจะอนุญาตให้อยู่ก็ตาม แต่ว่าที่เหนือกว่ากองทัพบกก็คือกฎหมาย และก็เคยวินิจฉัยแนวทาง ของนายสมัครที่เขาบอกว่า ล้มคาตะหลิวคากระทะในสภาเอาสมัครไม่อยู่แต่ท้ายที่สุดก็มาตายทางการเมืองกับการทำกับข้าวออกรายการโทรทัศน์ เพราะฉะนั้นเทียบไม่ได้เลย กับกรณีนี้ ซึ่งก็ไม่นะครับก็ไม่มีอะไรที่จะยืนยัน ว่าจะได้ถูกนำมาใช้ เป็นมาตรฐานเดียวกันหรือไม่ เพราะหลากหลายประเด็น แต่ทางการเมืองในช่วงของขาลงนั้น อะไรก็เกิดขึ้นมาได้ ในอดีตนี่นะครับ อดีตนายกรัฐมนตรีสมชายวงศ์สวัสดิ์ ก็เคยถูกวินิจฉัย ให้ยุบพรรค พลังประชาชนในวันที่ 3 ธันวาคม ปี 2551 มาแล้วนะครับซึ่งเขาขีดเส้นใต้แล้วก็เป็นอย่างนั้น ทั้งที่มีการร้องพรรคการเมืองอย่างพรรคชาติไทยพรรคมัชฌิมาก่อนที่จะ ฟ้องพรรคพลังประชาชน มีการเสนอพยานกันเต็มกันไปหมดจนกระทั่งศาลรัฐธรรมนูญได้ ตัดพยานเฮี้ยน และก็ให้ไปสรุป สำนวนคดีนะครับ ซึ่ง มีการไปใช้ศาลปกครองในการสรุปสำนวน พรรคพลังประชาชนสมชายวงศ์สวัสดิ์ไม่ไป บรรหารศิลปะอาชาพรรคชาติไทยไป แถลงต่อศาลรัฐธรรมนูญร่ำไห้ อนงวรรณเทพสุทิน มัชฌิมาก็แถลงต่อศาลรัฐธรรมนูญร่ำไห้ น้ำตาไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้น แถลงตอนเช้าคาบเที่ยงตอนบ่ายก็อ่านคำวินิจฉัย ซึ่งโดยหลักเนี่ยนะครับต้องอ่านชาติไทยหรือมัชฌิมาก่อน แต่ศาลรัฐธรรมนูญก็อ่านพลังประชาชนก่อนเพราะการยุบพรรคพลังประชาชนนั้น ทำให้สถานะนายกรัฐมนตรี สิ้นสุดโดยปริยายไม่มีเวลาที่จะยุบสภาใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นเนี่ยนะครับจึงเกิดกรณีการไปจัดตั้งรัฐบาล ในค่ายทหารขึ้นมาภายหลัง นี่ก็ประวัติศาสตร์ที่เราเคยผ่านมา มาครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นกรณีความผิดเฉพาะตัว ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าผลลัพธ์ทางการเมืองจะเป็นอย่างไร เพราะนับตั้งแต่วันที่5พฤศจิกายนจนถึงวันที่2ธันวานั้น เราก็ยังไม่รู้ว่าดัชนีทางการเมืองจะเป็นอย่างไร เพราะนี่ คำวินิจฉัยอาจจะเป็นทางลง ทางหนึ่งของนายกรัฐมนตรีในเวลานี้ก็ได้ ท่ามกลางกระแสทุกภาคฝ่าย ต่างก็เรียกร้องให้มีการลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ตั้งคำถามว่าผมผิดอะไร ความจริงนั้นเนี่ยนะครับการอธิบายที่ไม่กระทบกระเทือน ทางความรู้สึกกันนั้นก็คือว่าการลาออกคือความรับผิดชอบทางการเมือง เพราะปัญหาที่มันสั่งสมกันมาในตลอดระยะเวลา ตั้งแต่พลเอกประยุทธ์เข้ามามีอำนาจนั้น ก็มีหลากหลายเรื่องราวที่เป็นปัญหา แต่บัวไม่ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น อธิบายตามสำนวนไทยก็คือว่าเป็นความรับผิดชอบ เมื่อบ้านเมืองมันเกิดวิกฤต และก็เกิดปัญหา รัฐบาลปัญหาปกติก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้กันอยู่แล้ว และปัญหาที่ประเดประดังเข้ามานั้น ก็ไม่ได้แสดงถึงความรับผิดชอบถึงการแก้ไขปัญหาใดๆเพราะฉะนั้นเนี่ย การเรียกร้องเรื่องการเสียสละให้มีการลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ก็อื้ออึงกันไป ในแต่ละฝ่าย แต่นายกรัฐมนตรีก็ยืนกระต่ายขาเดียวว่า อย่างไรก็ไม่ลาออก เพราะฉะนั้นเนี่ยครับแทบปิดประตูเรื่องการเสียสละการลาออกณวันนี้นะครับแต่วันต่อไปผมก็ไม่แน่ ว่าสถานการณ์ทางการเมืองของประเทศไทยนั้นเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลายิ่งกว่าฤดูกาล เพราะฉะนั้นวันที่2 ธันวาคมนี้ ความจริงเนี่ยนะครับถ้าอยู่ในสถานการณ์ปกติ ใครก็ไม่คาดหวัง แต่อยู่ดีๆลอยๆมาวันที่2 ธันวาคมนั้น ก็ต้องคิดเผื่อใจกันไว้บ้างเหมือนกัน อาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเพื่อยุติปัญหาทั้งปวง เพราะผมเชื่อว่าแน่นอนที่สุด ถ้านายกรัฐมนตรี ยังอยู่นั้น วิกฤตก็ยังจะต้องดำรงกันอยู่ต่อไป ส่วนเรื่องต่อมาครับ เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ประธานรัฐสภานายชวนหลีกภัยก็มีการนัดหมายกันว่า จะพิจารณานะครับร่างเดิม6ร่างเนี่ยอภิปรายจบไปแล้ว แต่จะเอาร่างของไอลอ เข้ามาในการพิจารณาในคราวเดียวกันด้วย นั่นหมายความว่า ถ้ามีการโหวตกันนั้นนะครับก็แปลว่าโหวตกันทุกร่าง ซึ่งแน่นอนที่สุดนั้น ผมเองยังมีความรู้สึกลึกๆว่า ร่างของประชาชนที่ผ่านไอลอนั้น จะได้รับชะตากรรมเหมือนร่างประชาชนในอดีต เพราะดูปรากฏการณ์ บุคคลในพรรครัฐบาล ที่ผมพูดเมื่อวานว่าหยิบยกรายชื่อมา200รายชื่อ อ้างว่าบุคคลที่มีรายชื่อนั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ไปลงชื่อแต่มีชื่อได้อย่างไร ซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่มันผิดปกติอยู่แล้ว เพราะว่าคนที่มาเข้าชื่อนั้นเนี่ยนะครับ ต่อให้10ไอลอก็ไม่มีทางจะรู้ได้หรอกว่า มีตัวตนจริงกันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็จึงมอบหมายยื่นให้กับสภาสภาก็ทำหน้าที่ในการตรวจสอบ และก็ที่สำคัญสภาก็ยังไม่ได้จบที่สภาส่งให้กรมการปกครองสังกัดกระทรวงมหาดไทยตรวจสอบ แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับ แค่มีคุณสมบัติครบถ้วน 50,000 คน 50,000 รายชื่อก็มีผลสมบูรณ์ในทางปฏิบัติ แต่การนะครับประกาศ200 รายชื่อ ซึ่งอ้างว่าไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นไม่ได้ไปเซ็น ในการที่จะเสนอร่าง แก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับไอลอนั้น จะมีสภาพเป็นโมฆะหรือไม่ เพราะถ้ามีสภาพเป็นโมฆะนั้น ก็ไม่ต้องมีความรับผิดชอบทางการเมือง เพราะผมเนี่ยนะครับรู้สึกลึกๆกันอยู่ว่า ถ้าเดินไปถึงการโหวตนั้นก็จะถูกคว่ำ เมื่อถูกคว่ำก็จะถูกหยิบยกเป็นประเด็น แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับให้มีสภาพเป็นโมฆะเนี่ย มันก็ง่ายที่สุดทางการเมือง อ่านกระดานเวลานี้นี่ครับ โดยประสบการณ์ร่างของประชาชน ไม่เคยได้ผ่านแม้แต่เพียงร่างเดียว มีหนำซ้ำ ตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี 40 50 60 ไม่ว่าเสนอเป็นพระราชบัญญัติหรือแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่เคยสำเร็จ โดยการเข้ารายชื่อของประชาชน แม้แต่เพียงครั้งเดียว เพราะฉะนั้นพอดูท่วงทำนอง กรณีร่างของไอลอนะครับแล้วก็มือกฎหมายคนสำคัญ นะครับในซีกพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย ก็ออกมาเปิดปมนี้ซึ่งนี่นะครับถ้าไม่มีการจัดการใดๆนั้น อยู่ดีๆเขาจะไปได้รายชื่อมาในลักษณะอย่างนี้มันก็ไม่ง่าย นะครับรวมกระทั่งข้อสงสัยกันว่า นะครับว่าได้มีการปฏิบัติการอย่างไรกันหรือเปล่า แต่ทั้งหมดมันไม่ใช่หนทางของการแก้ไขปัญหาในระยะยาว แต่เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเพราะไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องการโหวต ถ้ามีสภาพเป็นโมฆะเพราะโหวตไม่รับมันก็กลายเป็นปัญหา พูดง่ายๆว่าไปเติมเชื้อไฟ ให้กับผู้ชุมนุมนี่โดยในทางปฏิบัติ ปล่อยให้เดินไปนั้น แน่นอนที่สุด ในร่างทั้งฝ่ายค้าน และร่างของรัฐบาล ซึ่งจะมีความแตกต่างกับร่างของไอลอนี่เขาแก้ทุกหมวด ของฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล แก้เฉพาะเนี่ยนะครับ ยกเว้นมาหมวด1หมวด2แตกต่างระหว่างร่างฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านเลือกสสร 100% ฝ่ายรัฐบาลก็สรรหาสสรจำนวนหนึ่ง นี่เข้าใจกันง่ายๆส่วนกรณีของไอลอนั้นแก้ทุกหมวด และก็สสรมาจากการเลือกตั้ง 100% ผมก็ดูอาการแล้วเนี่ยนะครับ พยากรณ์ล่วงหน้าว่าไปไม่รอด ความจริงนี่นะครับถ้านำเข้าไปสู่คณะกรรมาธิการในวาระสองเนี่ยอย่างไรก็ถูกตีตกอยู่แล้ว แต่ผมเชื่อว่าเขาจะคว่ำตั้งแต่ยังไม่ทันจะเป็นวาระแรก จะให้มีสภาพเป็นโมฆะซึ่งประเด็นนี้จับตากันได้เลยเพราะขยับเนี่ยอธิบายความเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นะครับนอกจากว่ามีสภาพเป็นโมฆะและไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องการโหวตเพราะทันทีที่โหวตสวนในสถานการณ์นี้ ก็เห็นปรากฏการณ์กันมาอยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น ประเด็นต่อมาครับ เรื่องความสมานฉันท์ เมื่อวานนี้ บรรดา นักเรียนนิสิตนักศึกษาคนหนุ่มสาวทั้งหลาย ก็ได้แถลงจุดยืน ไม่ขอร่วมสังฆกรรม กับการสมานฉันท์ สรุปความว่าเป็นการเล่นละคร เพื่อเบี่ยงเบนประเด็นและก็ปฏิเสธหัวเด็ดตีนขาด ว่าไม่เข้าร่วม ผมได้พยายามอธิบายเนี่ยนะครับตั้งข้อสังเกตกันมาตั้งแต่ต้นว่า ความเป็นจริงพลเอกชวลิตในพูดชัด ว่าประชุมวันเดียวก็จบแล้ว แปลความก็คือว่าไม่ต้องมีการเจรจาใดๆกันทั้งสิ้น แต่การเชิญอดีตนายกรัฐมนตรี อดีตประธานรัฐสภาหรือบุคคลอื่นมานั้นเนี่ย ถ้าเอากันเพียงแค่ว่า เป็นการระดมความคิดเห็น และเสนอมาตรการ ไปยังรัฐบาล ถ้าอันเนี้ยครับมันมีทาง ที่จะเห็นว่าสังคมจะรับหรือไม่รับ และที่มากกว่าสังคมก็คือผู้มีอำนาจ คือรัฐบาลจะยินยอมปฏิบัติหรือไม่ อาการอันเนี้ยมันสำแดงผ่าน บรรดาแกนนำของพรรครัฐบาลพรรคหลัก เช่นว่าขู่ฟ้องคณะกรรมการสมานฉันท์ซึ่งยังไม่ได้แต่งตั้งเลย ว่าถ้าไปรับข้อเรียกร้องจากบรรดาคนหนุ่มสาวทั้งหลาย ก็จะฟ้องคณะกรรมการสมานฉันท์นี้ทั้งหมด บางคนเนี่ยนะครับก็ถึงขนาดที่ว่าแต่ละคนเนี่ยแก่เกินแกงกันแล้ว อย่าว่าแต่ปรองดองถ้าดองเค็มมันจะเหมาะกว่า เนี่ยสรุปความกันอย่างนี้ ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ คือการล้มกระดาน คือนอกจากเนี่ยนะครับบรรดานักเรียนนิสิตนักศึกษาจะไม่เอาด้วยแล้วนั้น บรรดาพรรคแกนหลักของรัฐบาล ออกมาถล่มยับกันแบบนี้แปลความกันว่า มองเห็นว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น ความเป็นจริงคณะกรรมการชุดนี้ไม่ได้มีอำนาจอะไรแล้วครับ ใครก็รู้ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นมาตรการทางสังคม ผมไม่เชื่อว่าแก้ไขปัญหาได้นะครับ แต่ว่ามันกดดันได้ เพราะว่าการแก้ไขปัญหาอยู่ที่ตัวนายกรัฐมนตรี ต้องเสียสละ ซึ่งก็เป็นหัวข้อที่ยาก เพราะประกาศนี่นะครับอย่างไรก็ไม่ลาออก